นะสุดท้ายนะครับผมมาสรุปผลรถถังให้ดูกันเนาะเผื่อใครไปทำตามสเปคประมาณไหนอะไรยังไง นี่เกราะนะครับผม คือเซตประมาณนี้เลย แล้วก็เซตตัวถังประมาณนี้ แผลได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ หรือว่า เกราะมุมเกราะอะไรประมาณนี้ยังไงก็ได้ มันก็จะได้ค่าประมาณ 200เนี่ย220 230 ซึ่งมันก็พอทนทานแล้วเนาะ เพราะเมื่อเทียบ อย่างเช่นคุณเล่นฮูดาวเงี้ย ก็คือเกราะคุณก็จะหนาโคตรๆจนยิงแทบไม่ได้นะครับ นี่280อย่างเงี้ย แล้วก็ ต่อไปเป็น mobility เนาะวิธีการเซต ไอ้ return roller อะไรประมาณนี้เนาะ คุณ stop คิวเองเนาะ วิธีการตั้งไอ้วิธีระบบเลี้ยวมันจะมี 2 อันก็คือ twin กับ clutching เนาะ brake clutching ผมแนะนำเป็น twin นะ twin มันจะ เลี้ยวแบบมีเกียร์แยกกันระหว่าง ตีนตะขาบซ้ายขวา มันจะเลี้ยวเร็วขึ้น เขาว่ามาอย่างนี้ แล้วก็เซตเครื่องยนต์เนาะประมาณนี้เลยครับ10 สูบ นี่ประมาณนี้ ที่ ไอ้นี่คือ power นะครับผมก็คือดูว่าแรงม้าต่อตันมันเท่าไหร่ สมมุติไอ้ความเร็วสูงสุดก็คือแรงม้าต่อตัน 30 นะครับ ซึ่งแรงมาก เกียร์ประมาณนี้ ถังน้ำมันอะไรประมาณนี้ fender ประมาณนี้ ต่อไปเป็น fire power เนาะ เซตปืนประมาณนี้ acceleration อันนี้เกราะเพจรองปืนนะ จะใส่ก็ได้ ให้มันหนักเล่นๆ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีผลไหม แต่ก็น่าจะมีผลแหละ แต่ไม่ได้มีผลต่อพื้นที่ภายในรถถังเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสเปคปืนเนาะ 105มิลลิเมตรกระสุน 1 เมตร ความยาว 5 เมตร 1 เจาะเกราะ 203 แล้วก็โหลด 10.6 วิเนาะ กระสุนพกไป 30 เพิ่มก็ได้ 40 ยังไงก็เพิ่มได้อีก มีอีกเยอะ แล้วก็อันนี้ ไม่มีอะไร วิธีการเซต ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ตัดคลิปกันแค่นี้เนาะ ใครมีอะไรสอบถามก็ ถามมาได้นะครับ เม้นไว้มาได้ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบแล้วก็มาทำคลิป สอนให้เนาะ วิธีการสร้างอะไรประมาณนี้ ดีไซน์ เผื่อเป็นแนวทางเนาะ ผมก็อยากให้มีคนไทยมาเล่นเกมแนวนี้ ไม่ใช่มีคนไทยมาเล่นเกมนี้ คนไทยที่เล่นเกมเนี้ยเล่นเกมนี้มาตั้ง community แล้วก็คุยกัน ซึ่งผมเห็นในเพจ Facebook แล้วเนาะ มันชื่อ Sprocket Thailand นะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปคุยก็เข้าไปเม้นถามอะไรได้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบ ผมก็ถามไว้เหมือนกันนะบางเรื่อง เพราะผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ